สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเมล็ดหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ก็คือเมล็ดที่ออกจากต้นนะครับเดี๋ยวทำยังไงให้หน่อไม้ฝรั่ง มัน ติดดอกแล้วก็ติดผลนะครับก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์จะเจริญเติบโตสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นี้ก็ต้องมาดูอีกนะครับไม่ใช่ว่าติดออกมาแล้วก็จะ ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ไปเลยนะครับไม่ใช่นะครับมันก็จะมีตัวที่ เมล็ดฝ่อลีบนะครับ ก็จะมีอีกนะครับแต่สำหรับต้นนี้นะครับ ที่เห็นเยอะๆนี้ อาจจะไม่มีพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็ เอาไป ทำเป็นพันธุ์ต่อได้นะครับ การดูนะครับก็จะให้ดู เมล็ดนะครับหรือผลของเขานะครับ ถ้าออกสีแบบนี้มันจะไม่เจริญเติบโตและก็เอาไปทำ เมล็ดพันธุ์ได้นะครับเมล็ดพันธุ์จะต้อง ออกเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ลูกลักษณะจะตึงนะครับตัวนี้มันจะเริ่มเหี่ยวๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ อาจจะไม่ได้พันธุ์นะครับ ส่วน เมล็ดพันธุ์นะครับ ที่จะทำพันธุ์ได้ต่อนะครับก็คือจะเป็นพวกแบบนี้นะครับ ลูกจะตึงนะครับ นี่ครับ สีเขียวๆนี่ครับส่วนสีเหลืองๆแบบนี้จะเหี่ยวแล้วก็หล่นร่วงนะครับเมล็ดไม่เต็มนะครับ อ่า นี่นะครับให้ดู สีเขียวๆนี้นะครับส่วนที่ออกสีเหลืองๆนี้คือลักษณะ ฝ่อนะครับ หรือ โตไม่เต็มที่นะครับเมล็ดเขาจะลีบนะครับ นี่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผม บีบให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่มีเมล็ดนะครับเต็มนะครับ ชัดหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ เมล็ดเขาจะลีบนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะ ไม่โตนะครับ จะลีบนะครับนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะดูแล หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยให้ ต้นเขาออกเมล็ดนี่ก็ต้อง ดูแลต้นที่โตนะครับต้นใหญ่ ดูดูหน่อเขานะดูหน่อเขาให้หน่อใหญ่นะครับแล้วก็ให้เขา ไม่ต้องไปถอนนะครับไม่ต้องไปถอนทำกับข้าวให้ยืนต้นขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ พวกสูตรสิบห้า สิบห้าก็ได้นะครับ หรือปุ๋ยมูลไก่นี่นะครับ ส่วนลูกที่ฝ่อก็จะหล่นทิ้งนะครับส่วนลูกที่เจริญเติบโตได้ดีก็จะเป็นลูกแบบนี้ครับนี่เขียวๆนี่ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับ โอเค ส่วน การดูแลให้มันมี เมล็ดติดเมล็ดนี่ ต้องเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นนะครับต้นที่มีเมล็ด อ่าแต่อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ผมมาปลูกนี้ได้ประมาณ สามเดือนครับยังไม่ถึงสามเดือนเต็มเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้น ที่จะ โตเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับสังเกตนะครับ ต้นจะใหญ่ นะครับ ต้นจะใหญ่ แล้วก็จะ ออกดอกติดผลได้นะครับตัวนี้สังเกตดู ถ้าต้นเล็กนะครับดูติดผลนิดเดียวครับไม่เยอะ แต่ละต้นเดี๋ยวให้ดู ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวมาดูว่า อ่าเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นพันธุ์สีม่วงดูนะครับ อันนี้ลูก จะเริ่มเติบโตได้นะครับเพราะว่ายัง ดูแล้วเขามีน้ำมีเนื้ออยู่ ส่วนข้างล่างมาดูนะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นหน่อนะครับสีม่วงอ่ะอันนี้เป็นพันธุ์สีม่วง เห็นไหมครับ อันนี้ ก็ประมาณนี้ ถอนไป ทำกับข้าวได้เนี่ยนะครับ นี่ มีกี่หน่อฝั่งนี้มีอีกหนึ่งนะครับฝั่งนี้อ่า อันนี้สอง ก็ ตัวนี้สามารถให้เขา เอาไปเป็น พันธุ์ต่อได้นะครับอันนี้คือลักษณะ นะครับแต่ถ้าเป็นต้นแบบนี้อ่า นี่ให้ ให้หักให้ถอนนะฮะให้ถอนทิ้งเลยนี่นะครับ มันไม่มีการเจริญเติบโตไปแล้วนะครับแย่งอาหารเปล่าๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ถามว่าปลูกกี่ปีมี เมล็ดกี่เดือนนะครับติดเมล็ดได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับต้องแปดเดือนนะครับแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับอันนี้มีเมล็ด นะครับอย่างน้อยๆเต็มที่ก็ แปดเดือนนะครับอย่างน้อยๆแปดเดือนแน่ๆนะครับหกเดือนนี้อาจจะมี แต่ก็ลูกผลไม่ติดนะครับดอกมี นี่หน่อสีพันธุ์สีเขียวเมลี่ นะครับพร้อมรับประทาน ฝั่งนี้ พันธุ์สีเขียวเมลี่พร้อมรับประทานนะครับถอน ต้นใหญ่ๆแบบนี้ถอนได้เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ดูอีกต้น อ่าต้นนี้ ลูกไม่ดก เหมือนกัน ยังไม่โตนะครับหน่อก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่ต้นกล้าประมาณ สามเดือนถ้าใครได้ติดตามดูนะครับผมปลูกจากต้นกล้า สามถึงสี่ เดือนก็ปลูกมาประมาณสามเดือนน่าจะถึง น่าจะถึงนะครับใกล้จะถึงอย่างน้อยๆก็สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนแน่นอนครับ สายพันธุ์สีม่วงครับนี่โตขึ้นก็จะออกเป็น สีแบบนี้ครับแก่ๆแบบนี้ตัวนี้ ถอนทำรับประทานเป็นอาหารได้นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็สีม่วงโผล่มาแล้วนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้รู้สึก จะโผล่พ้นดิน <coughs> ต่ำไปนะครับ ทำให้สีม่วงไม่เต็มที่ มันมีการดูแลนะครับอันนี้สีม่วงเหมือนกัน <coughs> แต่ลักษณะคือแบบนี้ ดูใบดูหลอกดอกดอกเขานะครับจะเป็นแบบนี้ไม่ติดผลแน่นอนนะครับ อันนี้ ไม่ติดผล <coughs> ถ้า ต้นหน่อไม้ฝรั่งที่จะติดลูกออกผลได้นี่ก็คือ อดอกเขาจะ ไม่ออกเป็นสี เหี่ยวๆนะครับ อันนี้มันจะออกไปทางนั้นนะครับอันนี้นะครับ สีม่วงครับฝั่งนี้ต้นสังเกตดูนะฮะสีม่วงก็จะเป็นต้น ประมาณนี้ถ้าเป็น อ่า แมรี่นะครับก็จะออกแบบนี้นะครับนี่ หน่อไม้ฝรั่ง เนี่ยครับปลูกประมาณ สามเดือน นะครับจากต้นกล้าก็รวมๆเฉลี่ยก็อย่างน้อยๆก็ต้องหกเดือนนะครับถึงแปดเดือน มีหน่อออกให้กินตลอดนะครับบางคนกลัวว่าเอ้ยปลูกแล้ว หน่อมันออกตอนไหนนะ อันนี้ นี่นะออกหน่อตลอดนี่ก็ออกโผล่มาอย่างนี้ ถามว่า ต้องทำไงนะถอนทิ้งนะครับพวกนี้ถอน นี่ถอนออกนะครับ เนี่ยถอนออกไป ให้เหลือไว้สักสามสี่ต้นพออันนี้เยอะผมไม่ได้ถอนนะครับช่วง นี้ผมไปตลาดนะครับ เลื่อนสาย นี้หยอกออกเยอะมาก ตัวนี้ ก็ปลูกได้ประมาณสามเดือน นี่ สามารถเอาไปทำกับข้าวได้ ต้นลักษณะแบบนี้ต้นใหญ่ ปล่อยเข้าไปเลยครับ ให้เขาเจริญเติบโตได้ สามารถติด ออกดอกติดผลได้ในอนาคตนะครับเพราะว่า ต้นเขาใหญ่ นอสามเดือนสังเกตครับ สามารถถอนไปทำกับข้าวได้อยู่นี่ประมาณสี่หนอนี่เห็นไหมฮะ สี่หนอ นี่ครับปลูกไม่ยาก ปลูกผมปลูกทิ้งไว้นี้ผมก็มาเอาหญ้า นะฮะประมาณสิบกว่าวันนานๆทีผมมานะครับผมก็มาลงคลิปให้ดูนะครับอยู่นี่ นี่ครับ หน่อเยอะออกเยอะนะครับเนี่ยสี่ห้าหน่อ อีกประมาณหนึ่งเดือนนี้พร้อมเลยครับ อันนี้ก็ทำกับข้าวได้ นี่เห็นไหม โอเค ฝั่งนี้นี่เห็นไหมครับออกหน่อ ฝั่งนี้ก็มีออกมาเรื่อยๆกินตลอด อันนี้ต้นสมบูรณ์หน่อ เมล็ดสมบูรณ์มาก เห็นไหมครับ ใหญ่ เนี่ย เนี่ยครับให้ดู ออกหน่อเยอะมาก เนี่ย ต้นหนึ่ง สี่ห้าหกนะครับเนี่ยเยอะ เยอะเกินไปนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ถอนนะครับเนี่ย เห็นไหม เยอะมากจากต้นเล็กๆนะครับประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนผมเอามาลงปลูกนะครับถ้าใครได้ตัด นี่ก็ถอนทิ้งเลยครับ ดึง ดึงออกเลยครับ นี่ ดึงออกเป็นกำมือเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ถอนไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมยังไม่ถอนให้ดู อ่ะ นี่ครับ ให้ดูชัดๆหน่อพวกนี้ก็เอาไปทำกับข้าวได้ตัวนี้สอง สองหน่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างมันมี ต้นเล็กที่ปลูกเสริมนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับ ก็โต ประมาณสองเดือนอ่ะ ไม่ได้ไม่ดูนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ ก็โตนะครับสองเดือนนี้ไม่ใช่ มองเห็นอาจจะดูต้นเล็กนะครับแต่ต้นประมาณ ห้าสิบเซนแล้วนะครับเนี่ย ความสูง ต้นเยอะมากนะครับนี่ครับ หลังจากที่ซื้อต้นกล้านะครับใครที่ซื้อต้นกล้าไปกับผมนะครับถุงละสิบบาท ปลูกประมาณสองเดือนนะครับได้เท่านี้แน่นอน นี่ ให้ดู นะครับนี่ อย่างน้อยๆสองเดือนได้แค่นี้แน่นอนครับ พอผมปลูกให้ดูนะครับทำให้ดูนี่สองเดือน สามเดือน ถึงสี่เดือน เก็บผลผลิตทำกับข้าวได้แน่นอนนะครับ อ่านี่ หน่อเยอะ สามสี่หน่อนี่ก็ถอนวันนี้จะถอนทำกับข้าวอีกนะครับมีเยอะอยู่นะครับ เนี่ยนี่ สังเกต เมล็ด จะติดยากนะครับ ต้องรอ ต้องรอนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูอันนี้ กระหล่ำดาวต้นเดียว ก็เฟี้ยวได้ <laughs> นะครับ สังเกตต้นนี้ อ่า อ่าต้นนี้มีเมล็ด เต็มเลยนะครับนี้เป็นสายพันธุ์ อาชองเตยนะครับแถวนี้ อ่ะให้ดูแถวนี้นะครับไปยาวไป เป็นอาชองเตย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสายพันธุ์ แมรี่นะครับ เห็นไหมครับ ติดลูกอันนี้ติดมีดอกแน่นอนนะครับสังเกตการจะมีดอกของเขาครับนี่นี่เนี่ยดูนะฮะ จะมีดอก ต้นจะใหญ่นะฮะให้สังเกต หน่อออกมาเนี่ยใหญ่ให้ปล่อยเลยครับ อ่าตัวนี้สีม่วง สังเกตนะครับต้นกล้านี่บางคน ดูนะครับผมเพาะไว้เนี่ย เนี่ยครับ น่าจะสองเดือน สามเดือนนะครับเนี่ยได้เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิบบาทนี่คุ้มมากครับ ไมโลมาแล้วครับ ตัวป่วนในสวน มาแล้ว เนี่ย หนอ ใหญ่มาก อันนี้ เห็นนะครับ โอเค ฝั่งนี้มาดูอ่ะโอเค ช่วงนี้ก็จะเป็น สีม่วง ยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ถอนหญ้าให้เขาด้วย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมมาทำคลิปให้ดูยาวๆนะครับเพื่อจะอธิบายให้เข้าใจนะครับว่า บางคนมีสอบถามมา เยอะนะครับ การปลูกนะครับดิน ถามว่าปลูกยากไหมมันปลูกไม่ยากนะครับ ดินร่วนปนทราย ไม่ต้องผสมอะไรเยอะแยะครับปลูกลงไปเลยครับยกล่องให้เขาครับเนี่ย ยกล่อง นะฮะ ยกล่องให้เขา แค่นี้ครับ ปลูก นี่นะครับ เขาก็จะ ออกหนอตลอดนะครับหนอนี่สังเกตดู เห็นไหมครับปลูกนี่ไม่กี่เดือน เนี่ยไม่กี่เดือน หนอ ออกมาเนี่ยถี่มากประมาณหกเจ็ดหนอนะครับเนี่ยสังเกตดู เนี่ย อันนี้ประมาณสองเดือนนี้ น่าจะยังไม่ถึงหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ให้ดูตัวต้นสองเดือน นี่ สองเดือนนี้ก็ทำกับข้าวได้นะครับนี่ดูจากหน่อเขานะครับใหญ่ เอาเรื่องเลยเนี่ย นี่นะครับ อ่ะ พื้นที่แค่นี้นะครับก็ เยอะนะครับ ประมาณ เฉลี่ยนี้ผมปลูกไว้อยู่ตรงนี้ประมาณสามเดือน โดยเฉลี่ยนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบต้น เอาไปทำพันธุ์ต่อได้ เอาไป ปลูกกิน ปลูกขยายได้นะครับ ไอ้ไมโลก็ควร โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็เก็บมาฝากกัน นะครับ ถ้ามีข้อสงสัย อยากได้เมล็ดพันธุ์เอ่ยอยากได้ต้นกล้าเอ่ยนะครับ ก็ สอบถามมาได้นะครับ วิธีปลูก นะครับใส่ปุ๋ยอะไรนะครับไม่ยากใส่ปุ๋ยนี่ใส่อย่างเดียวพอ ขี้ไก่นะครับหรือมูลวัว นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอ่าถ้า ตกอะไรลงไปนะครับตก พูดผิดอะไรนิดนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยนะครับก็ให้อภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เดินตลาด <laughs> นะครับไปตลาด ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ